กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลาก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเป็น พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมในกรอบพุกเนี่ยมา นานมากนะครับแล้วดูนะครับไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขา ทาทองหรือว่าเอ้ยทากาวหรือว่าทาอะไรนะพี่นะผมแกะไม่อยาก ไม่อยากจะแกะไอ้ไอ้ยางเนี่ยขอบๆเนี่ยออกไปนะพี่นะกลัวจะ ทำให้พระเนี่ยบิ่นหรือว่าชำรุดได้นะครับผมเลยเอามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี แบบนี้นะครับเป็นเนื้อดินยี่สิบห้าศตวรรษนะครับองค์นี้แท้ๆดูง่ายๆนะครับ พระสวยนะครับมวลสารจัดนะครับพี่นี่เดิมๆแบบนี้นะครับใครชอบใจรายการนี้นะครับก็เดี๋ยวผมแบ่งปันให้นะครับผมแบ่งปันให้เอาไปสามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่ง นะครับสามร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สวยๆเดิมๆแบบนี้ใครชอบก็จัดนะพี่นะใครชอบก็จัด สามร้อย <coughs> ต่อมานะครับรายการที่สองนะครับ เอฟ ซี เป็นพระเทิดขนนกนะครับฐานบัวนะครับ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อชินเงินกุวัดพระศรีมหาธาตุนะครับลพบุรีนะพี่นะอ่าเขาเรียกว่าพระเทิดขนนกนะครับด้านหลังเป็นหลังลายผ้าแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเป็นเนื้อชินเงินสวยๆนะครับตรงนี้ เนื้อหาพระเก่านะครับเป็นพระกรุนะพี่นะยอดนิยมนะครับนี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับใครชอบใจรายการนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ อ่า กันไม่แพงนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อยบาทนะสำหรับพระเทิดขนนกนะครับเนื้อชินเงินลพบุรีกุวัดพระศรีนะครับนี่สวยๆเลยพี่พิมพ์ฐานบัวนะครับ องค์นี้คลาสสิกสุดๆนะครับห้าร้อยบาท รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็น คล้ายๆพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พระร่วงเปิดโลกนะครับองค์นี้มีหักนะครับพี่องค์นี้มีหักนะครับแต่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรถักลวดเก่าโบราณนะครับพระเนี่ยอายุแค่การถักลวดนะก็หลายสิบปีนะครับแบบนี้ เป็นถักลวดเก่าเลยนะครับนี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับแต่ดูจากการเลี่ยมโบราณนะพี่ดูเนี่ยเห็นไหม ตามใต้ร่องลวดนะพี่นะยังมีพวกเศษฝุ่นเศษดินอยู่เลยพี่เห็นไหม เห็นไหมพี่เนี่ยเห็นไหม บ่งบอกนะครับถึงการที่เขา ถักเนี่ยมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับเก่ามากนะเป็นพิมพ์เปิดเปิดโลกนะพี่นะเป็นพิมพ์เปิดโลกคล้ายๆ ขุนแผนก็ไม่ใช่นะพี่นะผมไม่รู้นะขึ้นกรุไหนนะครับ เนี่ยผมแบ่งปันให้ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบบาทเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับสามห้าศูนย์ รายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่จะเป็นแหวนพระพุทธโสธรนะครับเนื้อเงินลงยานะพี่นะเนื้อเงินลงยานะครับอันนี้เป็นแหวนปีศูนย์หกนะครับแท้ดูง่ายนะครับสองวงเลยนะครับสองวงเลยได้มา สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เห็นไหม แหวนโสธรนะพี่นะแหวนโสธรเนื้อเงินลงยานะปีศูนย์หกนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ราคาเล่นหากันเท่าไหร่ อ่าไม่รู้ราคาเล่นหากันเท่าไหร่เนี่ย สองวงขนาด อ่าเครื่องเครื่องกันนะพี่นะเครื่องเครื่องกันสภาพสวยทั้งคู่นะครับสภาพสวยทั้งคู่ คู่นี้ขอเก้าร้อยบาทนะเป็นเนื้อเงินลงถมนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อเงินลงยานะ เอฟ ซี ขออภัย สวยๆแบบนี้เลยพี่สองวงนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับเนื้อเงินลงยาโสธรปีศูนย์เก้านะครับ รายการที่สี่นะครับผม <coughs> ต่อมารายการที่ห้านะครับจะเป็นอ่าเหรียญนะครับพระพรหมสี่หน้าแบบนี้เก่าๆแบบนี้ห่วงเชื่อมด้วยนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่า อ่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะแต่ได้มาเก่าๆแบบเนี้ย ก็ถือว่าแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยแล้วกันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม สวยมากนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเดิมๆชัดเจนดีนะครับ เดิมๆชัดเจนดีก็ใครอยากได้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้นะครับ แบ่งปันให้เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับเหรียญพระพรหมสี่หน้ารูปไข่สี่ร้อยบาท รายการที่ห้านะครับผมรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกนะครับก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับถือดอกบัวหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับองค์นี้ เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนี่ พระแท้ๆดูง่ายๆนะครับเนื้อวันนะเป็นพระหล่อโบราณเนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับ อ่าแล้วดูตามตรอกซอกซอยขององค์พระนะพี่นะเป็นคราบขี้เบ้าคราบตะกันแบบว่าหล่อโบราณมาสวยๆแบบนี้นะครับเนื้อหาพระนี่เก่าจัดนะพี่นะยังไงก็ต้องยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับสำหรับอุปคุตพ่ออิ่มวัดหัวเขาองค์นี้นะพี่นะ เก่ามากนะพี่นะ นี่นะครับ เก่ามากนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ถักลวดด้วยนะพี่นะขอสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาท กริ่งดังนะครับพี่มีกริ่งนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่หกนะครับรายการที่หก ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ จะเป็นอของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเป็นผู้จัดสร้างนะครับหลังยันแบบนี้ อ่าสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้เก่าเก็บนะครับนี่ มีร่องรอยการใช้มาบ้างนะครับ อ่าสำหรับพระเนื้อดินของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับ เอฟ ซี เป็นพิมพ์ขี่เม่น องค์นี้ก็แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทราคาแบบว่า จับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้นะครับ นี่ใครชอบก็ จัดได้นะครับใครชอบจัดได้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพิมพ์ขี่เม่น รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับผมจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า พระผงสุพรรณนะครับองค์นี้พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับอกนูนตั้งเก่าๆสวยๆแบบเนี้ยเนี่ยด้านหลังเป็นหลังร่องรอยลายนิ้วมือนะครับแบบนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทแบ่งปันราคาเบาๆนะครับในช่วงวันจันทร์วันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับพี่นี่อกอกนูนตั้งสวยๆแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาทใครชอบนะครับสกิดเลย นะครับใครชอบสกิดเลยสี่ร้อยบาทรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็มีปิดทองเก่าไว้แบบนี้เลี่ยมจับเอ่อสามห่วงนะครับ อ่าน่าจะเป็นพวกอ่าไม่ใช่เงินนะพี่นะไม่ใช่เงินนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันแต่ผมตีก่อนว่าไม่ใช่เงินนะพี่นะเพราะถ้าเป็นเงินเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่ผมจะขาย เอ่อสี่ซะห้าร้อยไม่ได้นะครับอันนี้ผมจะขายถูกๆนะเอาห้าร้อยบาทพร้อมกับเลี่ยมสามห่วงแบบนี้พี่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินชุบทองหรือว่าเป็นกรอบอย่างอื่นนะครับแต่กรอบดีนะครับกรอบดีหนาๆแบบนี้เลยพี่ หนาๆแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปเนี่ยก็ผมบอกได้เลยว่า ไม่แพงนะองค์นี้ไม่แพงเป็นปิดตาเก่า อ่าราคาห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับห้าร้อยบาท ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา รายการที่เก้านะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่ สิบนะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า อะไรนะ ท่ามะปางนะครับ เอฟ ซี เป็นท่ามะปางเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้ แก่เงินนะครับองค์นี้แก่เงินแล้วแบบว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดก้ามปูนะพี่ มันจะได้จับง่ายๆนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาบอกว่า เป็นเนื้อชินเงินนะครับแก่เงินนะครับนี่เห็นไหม ผิวประหลอดขึ้นเลยนะพี่นะผิวประหลอดขึ้นเลยนะครับสำหรับท่ามะปางองค์นี้เจ้าของเก่าเนี่ย บอกผมมานะว่าเป็นน่าจะเป็นทางพิษณุโลกนะครับไม่พิษณุโลกก็กำแพงเพชรนะครับเนี่ยเห็นไหมชินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมพี่เก่ากึกนะพี่นะเก่ากึก นะครับมีอายุมีอานามแน่นอนสำหรับท่ามะปางนะครับ ชินเงินองค์นี้แก่แก่เงินเลยนะพี่นะองค์นี้แก่เงินเลยนะครับเอา หกร้อยบาทนะหกร้อยบาท รายการที่สิบนะครับใครชอบจัดได้จัดเลยนะพี่นะใครชอบจัดได้จัดเลย ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขำนะครับวัดโพเตี้ยนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณข้างอุพิมพ์สมาธิด้านหลังเป็นหลังเรียบๆนะครับแล้วดู ร่องรอยนะครับการหล่อโบราณ สวยๆแบบนี้พี่นานๆเจอนะครับนานๆเจอ ใครชอบใจนะครับองค์นี้ก็ เดี๋ยวแบ่งปันกันไป เนี่ยรอยเม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายยังมีอยู่เลยนะพี่นะ เห็นไหมพี่เห็นไหมมีกรวดมีเม็ดทรายครับอยู่ที่ขอบเหรียญเอ่อขอบองค์พระและผิวเนี่ย เป็นผิวน้ำทองแบบว่าอลามนะพี่ เหลืองอมเขียวแล้วมีผิวน้ำทองสวยๆแบบเนี้ย ขอ เจ็ดร้อยบาทนะพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะพี่นะ สองสี่กว่านะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อมานะครับ เอฟ ซี แกะไม่ออกนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับจะเป็นสมเด็จนะครับองค์นี้บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เห็นไหมพี่ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี องค์นี้ เดิมๆนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพี่ดูคราบกรุเก่าก่อนนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่เก่าจริงนะครับ ลองกล้องมาแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยส่องแล้วไม่อยากวางเลยนะครับ ส่องแล้วไม่อยากวางเลยนะครับนี่ เอฟ ซี ดูนะครับร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สามห้าศูนย์นะเป็นรายการที่สิบสองนะครับสิบสอง ต่อมารายการที่สิบสาม จะเป็นพระกิ่งนะครับหลวงพ่อกึ่นนะครับวัดดอนยานาวานะครับ เอฟ ซี องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทเนี่ยพี่ดูนะนี่เห็นไหม ร่องรอยการอุดนะครับ ที่ด้านหลังสะโพกแล้วมีรอยจานนะครับบริเวณหลังศีรษะของหลวงพ่อนะครับนี่ เห็นไหมจานเก่าๆนะครับครบสูตรนะพี่นะครบสูตรแล้วดูเนื้อกระแสโลหะด้วยพี่ เก่าแบบเก่าจริงนะพี่นะ เก่าแบบเก่าจริงนะครับสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อกลิ่นนะครับวัดดอนยานาวาด้านใต้ฐานมีจานอีก และกริ่งดังด้วยนะพี่นะองค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับใครชอบใจก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับ เอฟ ซี อ่าแบ่งปันกันเล่นแบ่งปันกันเช่านะครับนี่รายการที่สิบสามนะครับสิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินเงินองค์นี้หกร้อยบาทเหมือนกันนะครับหกร้อยบาท สวยๆเดิมๆพี่หลังลายผ้านะครับ หลังลายผ้านะครับ เอฟ ซี นี่ เห็นไหม ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับพระสวย ไม่ต้องแบบว่า ดูให้ยากซับซ้อนนะเพราะว่าพระสวยแล้วก็เป็นพระกรุเก่าแบบนี้ บอกได้เลยนะชินราชใบเสมานะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท สวยๆเดิมๆเลยพี่เนื้อชินเงินนะอยู่ในเลี่ยมด้วยพี่หลังเป็นหลังลายผ้าด้วยนะครับสวย นะครับสวยนะหกร้อยบาทรายการที่สิบสี่วันนี้เนี่ยหน้าพระเราค่อนข้างแบบว่า ผมบอกได้เลยนะจัดจ้านนะครับจัดจ้านต่อมารายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับแบบนี้ ห้าร้อยบาท นี่ดูขี้เบ้าก่อน นะครับ เอฟ ซี ดูขี้เบ้าก่อน นะครับอันนี้เป็นหล่อแบบโบราณเลยนะครับเจ้าสัว ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่นะครับ ขี้เบ้าแบบทั่วองค์พระเลยนะพี่นะ อันนี้ยังไม่มีรอยตัดช่อเอ้ยยังมีแบบ ยังเขาจะบอกว่ายังมีรอยช่อเดิมๆอยู่เลย นะพี่เก่าจริงนะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่นะครับองค์นี้ก็เป็นหล่อโบราณนะครับยังมีรอยช่ออยู่เหมือนกันนะครับได้มาสององค์นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่าห้าร้อยบาทสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ ใครชอบก็ ไม่ต้องรีรอรอช้านะครับจัดได้จัดนะครับพี่ถือว่า ของสวยมาเสิร์ฟถึงหน้าจอเลยนะครับ เห็นไหมพี่คีบงคีเบ้าชัดเจนดีนะครับ อาปาเช่แข้งขีดศูนย์ห้า ห้าร้อย ต่อมารายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอาปาเช่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี แข้งขีดนะครับสวยๆแบบนี้เลย แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับนี่แล้วดูขี้เบ้านะครับเห็นไหม โอ้โหขี้เบ้านะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับอาปาเช่แข้งขีดศูนย์ห้านะครับ ชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะพี่นะเห็นไหมรอยช่อรอยเดือย นะครับมีให้เห็นแบบว่าชัดเจนนะครับองค์นี้ แบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อมานะพี่นะต่อมา เดี๋ยว รายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระ หลวงปู่เผือกนะครับเป็นกุศะเล็กนะครับปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับราคา แบบว่าแบ่งปันให้กันไปทำกำไรนะครับ นี่สามห้าศูนย์นะพี่นะปู่เผือกขุดสะ สวยมากนะครับตรงนี้ เก่าเก็บเดิมๆนะครับเก่าเก็บเดิมๆพระสวยนะครับพระสวยเนื้อเนี่ย เป็นคล้ายๆสมเด็จเลยนะครับขุดสะเล็กสามร้อยห้าสิบ อ่าสามร้อยห้าสิบรายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่ สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อครึ่งซีกนะครับของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเหรียญหล่อระฆังครึ่งซีกนะครับศูนย์ห้านะครับ เอฟ ซี หล่อโบราณสวยๆแบบนี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบเก่าเลยนะพี่นะเก่าเลย นี่ ร่องรอยการหล่อนะครับร่องรอยการเอ่อเก็บรักษานะครับพี่พระสวยแบบว่าผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับสามห้าศูนย์นะครับสามห้าศูนย์ รายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเป็นเหรียญเก่านะพี่นะจังหวัด เอ่อเนี่ยที่ระลึกในงานสร้างพระประธานวัดเหนือจังหวัดมหาสารคามสองสี่เจ็ดสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนี่ เห็นไหม ชัดเจนนะอักขระลายยันการปั๊มตัวหนังสือต่างๆนะครับแล้วดูห่วงเชื่อมนะครับ แล้วดูนะครับด้านหน้านะครับ เอฟ ซี นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใครชอบก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปห้าร้อยบาทนะสำหรับเหรียญสร้างพระประธานมหาสารคามสองสี่เจ็ดสามนะครับเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าพระผงคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับเอาสามร้อยห้าสิบองค์นี้มีลงและเก่า นะครับหลังยันกดคมชัดแบบนี้เลยพี่สามร้อยห้าสิบ ใครชอบรายการนี้ก็ปิดได้นะครับปิดได้เลย นะครับไม่แพงด้วยนะครับ เอฟ ซี ไม่แพงด้วยสำหรับ พระผงคุณแม่ชีนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง จะเป็นพระคงนะพี่นะพระคงนี้ก็เอาสามร้อยห้าสิบนี่เป็นไง เก่าๆเดิมๆนะใครชอบใจก็แบ่งปันให้นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ยี่สิบสองสวยๆเลยพี่เป็นเนื้อดินออกแบบว่าโซนขาวๆหน่อย นะครับตรงนี้เนื้อดินแบบขาวๆหน่อยเป็นเนื้อแบบก้านมะลินะครับขาวเขียวๆแบบนั้นนะพี่นะ อ่าพระคงนะพระคงใบโพคมกริบนะครับเด้งๆเลยพี่ สามห้าศูนย์นะรายการที่เอ่อยี่สิบสอง ต่อมายี่สิบสาม ยี่สิบสามเนี่ยก็เป็นสิงห์นะพี่นะ เนี่ยสิงห์ตาแดงนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทแบบตัวเล็กมากนะครับนี่ตัวเล็กมาก แบบเล็กจิ๋วเลยพี่เท่าปลายเล็บนิ้วก้อยได้นะครับเท่าปลายเล็บนิ้วก้อย สวยๆแบบนี้พี่สี่ร้อยบาท สิงห์สองขวัญนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ เอฟ ซี ตัวน้อยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ สี่ร้อยรายการที่ยี่สิบสาม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเช็ดแว่นก่อน ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ จะเป็นพระกิ่งนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ เห็นไหมต่อโค้ดนะพี่นะต่อโค้ด นี่แบบนี้ก้นอุนะพี่นะแล้วก้นเป็นก้นอุดเงินนะพี่ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เม็ดประสบ กริ่งดังฟังชัดนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทพระกริ่งก้นอุดเงินหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อมานะครับ เอฟ ซี เป็นรายการที่ยี่สิบห้า จะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขนะครับปากคลององค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบ ดูหล่อโบราณ เก่ามากนะครับองค์นี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ดูนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อ โลหะทองผสมนะครับ สำหรับประภามณฑลข้างรัศมี รายการที่ยี่สิบห้านะครับผม ต่อมา รายการที่ยี่สิบหก จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแค เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทเก่าๆเลยปีหนึ่งกว่า นะครับปีหนึ่งกว่า ภาพถ่ายขาวดำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้ สี่ชายใหญ่นะครับสี่ชายใหญ่ เอาสี่ร้อยบาทอยู่ในเลี่ยมด้วย องค์นี้ได้มาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ เก่านะครับองค์พระ พระเนี่ยเก่าอยู่แล้ว ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้เก่าบึกเลยพี่ สำหรับขี้ตานะพี่นะสำหรับขี้ตาตรงนี้สี่ชายใหญ่นะครับสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบแปด เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะเตารีดนะครับเตารีดสามร้อยห้าสิบบาท นะครับตอกด้านหลังเนี่ยตอกโค้ดศูนย์ห้าหรือว่า ใช่ไหมใช่ศูนย์ห้าไหม อ่าน่าจะใช่นะ เนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบ ถูกขนาดนี้พี่ ถูกมากนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเตารีดศูนย์ห้าปู่ทวดนะครับ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อมารายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการสุดท้ายรายการพี่เป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้า เอาไปห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะเป็นเนื้อทองเหลืองปีหนึ่งห้า นี่ดูห่วง นี่นะครับคมๆเลยพี่ นี่นะครับดูตัวตรงตัวตัดนะครับ สวยๆนะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับกระไหล่ทองยังอยู่นะพี่นะ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับจอบเล็กปีหนึ่งห้า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ